เจริญพรท่านทั้งหลาย วันนี้ เมื่อเราเขียนหนังสือผิด คนมักจะบอกว่าเมื่อเขียนหนังสือผิด ก็เหมือนคนที่ทำความผิด เมื่อเขียนหนังสือผิดก็ใช้ลิควิดลบ และเมื่อเราใช้ลิควิดลบลงไป ลิควิด ไม่ได้ลบคำผิดแต่ลิควิดแค่กลบความผิดไว้เฉยๆ ความดีที่เราทำ ไม่สามารถไปลบล้างสิ่งที่เคยทำผิดไว้แล้ว ไม่มีใครลบล้างบาปได้ ทุกคนต้องชดใช้ ฉะนั้นเมื่อสิ่งที่เราลบลงไปอาจจะมองดูเผินๆว่าใช่นั่นคือการลบ แต่มันเป็นแค่การกลบไว้ ความผิดยังคงอยู่ที่รอจะให้ผลวันหนึ่งเมื่อน้ำลดต่อย่อมผุดแน่นอน ฉะนั้นมองเผินๆแล้ว อาจจะดูเหมือนว่า เราลบล้างบาปได้ แต่ความจริงที่เราเห็นชัดเจน ก็คือเป็นเพียงแค่การกลบเฉยๆวันนี้ จึงขอให้เราถ้าหากว่าทำความผิดไว้บ้างแล้วก็ทำความดี เพื่อ ที่จะให้จิตของเราไม่ไปนึกถึงบาปและมีกำลังใจในการสร้างดีให้มากขึ้นและแน่นอนเมื่อวันหนึ่งผลของบาปจะต้องให้ผลก็ยินดีที่จะต้องรับมันแต่ไม่มีใครสามารถที่จะลบบาปได้แค่กลบเฉยๆเจริญพร